สุดยอดเลย แกงดำอยู่เพิ่นเนี่ย พ่อเจ้า พ่อ พ่อ โอ้ย กูว่าลดหุ่น
ก๋วยจั๊บอุบลค่ะ
โอ้ย เปิดพี่น้อง สวัสดีครับ มาพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินก๋วยจั๊บพี่น้อง ก๋วยจั๊บนี่พี่น้อง ก๋วยจั๊บอุบล เบิ่งเส้นติล่ะ เปิดพี่น้อง
เฮ้ย
โอ้ย อิหยัง โอ้ย บาดนี้ เส้นงามๆ พี่น้อง โอ้ย บรรยากาศ ใส่โลดนี่ โอ้ กินกับหยังก็แซ่บ ตำบักหุ่ง ก๋วยจั๊บ ก๋วยเตี๋ยว กินได้เบิดพี่น้อง แซ่บปะแปะเลย อร่อย เอาเลย เบิดนี่ ไปทอดเอาใหม่ <laughs> น้องเบียร์เลี้ยวเบิ่งพี่น้อง กินได้บ่
ดู เบียร์ปรุงให้ น่ากินไหม
น้องเบียร์ปรุงให้ อร่อยมาก พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ กินนำกันเด้อครับเด้อ วันนี้เรามีช่างถ่ายรูปเลยนะครับ เลือดพี่น้อง แซ่บ อร่อยมาก
มันจะแซ่บแซ่บ
ยามกินก็เอามาให้กินพี่น้อง
ไหนชิมหน่อยได้ไหม
อร่อย ครับ
เบียร์ปรุงอ่ะ
มาบังเงาข่อยอยู่มึงเนี่ย มืดไปเลยพี่น้อง แกงดำอยู่ เพิ่นเนี่ย พ่อเจ้า พ่อ พ่อ โอ้ย กูว่าลดหุ่น พ่อ ว่าลดหุ่น ลดหุ่น พาไปออกกำลังกายพี่น้อง มื้อเช้า น้องเบียร์ พาไปลดหุ่น สิออกกำลังกาย ครับ หอมน้ำซุปพี่น้องเอ้ย ทำไงพี่น้อง ก็สมัยน้อยๆ อะ ไปอยู่หมู่อะ จะกินเส้นเบิดก่อน จะกินตอนพี่น้อง หมู่ก็แย่งกินเด้แต่น้อย <laughs> หมู่มา เมียมาปรุงแซ่บอะ กินฮ้อนๆพี่น้อง ขาไก่เปื่อยๆเลย แซ่บ ใส่คะน้าพี่น้อง แซ่บๆ เส้นมันเหนียวนุ่มดี เหงื่อแตกเบิดพี่น้อง เผ็ด โอ้ คักคัก เอาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เอาเมนูก๋วยจั๊บน้องคิดอยากมากินสู่พี่สู่น้องนำ สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ กดติดตามให้หนุ่ยเบียร์Familyเด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ